สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับช่องโอปอกินแหลกนะคะวันนี้โอปอพาเพื่อนๆมากินขนมหวานค่ะ บัวลอยแก้วนะคะเพื่อนๆบัวลอยแก้ว ได้มาหนึ่งถ้วยค่ะ มากินกับโอปอเลยค่ะ อร่อย เจ้านี้อร่อยค่ะ มาลองชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ บัวลอยแก้วมันเผือกนะคะเนี่ย บัวลอยแก้ว ใส่มะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ หมดแล้วค่ะ ค่ะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โอปอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ